ปกติดิจิมอนของพระเอกจะวิวัฒนาการร่างมืดเนี่ยมันจะมาครั้งเดียว แต่ในภาค Ghost Game มาตั้ง ห้า ครั้ง หก ครั้งเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับ ผมเอาการปรากฏตัวของกุลุสแกมมามอนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะ ซึ่งกุลุสแกมมามอนก็เป็นร่างวิวัฒนาการสาย dark ของแกมมามอนนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการปรากฏตัวของดิจิมอนสายมืดของพวกพระเอกนะ ปกติเราจะเห็นเป็นวิวัฒนาการที่ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าของ Ghost Game ที่มีแกมมามอนเป็นดิจิมอนของพระเอกเนี่ยวิวัฒนาการร่างมืดหรือร่างชั่วร้ายนี้ให้เราเห็นได้ถึงประมาณ ห้าหก ครั้งเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ลองคัดเหตุการณ์ที่มีการวิวัฒนาการเป็นกูลุสแกมมามอนมาทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีครั้งแถมให้ด้วย เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีบางช่วงบางตอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาแบบแวบๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะชี้ทางให้เผื่อท่านผู้ชมไปตามดูกันนะว่ากูลุสแกมมามอนเนี่ยมันมาตอนไหนบ้างครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันได้เลยครับผม ซึ่งเริ่มที่ตอนที่ สิบสาม เลยนะครับ ตอนที่ สิบสาม เนี่ยเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของกูลุสแกมมามอนในฐานะการวิวัฒนาการนะครับ แต่ว่าเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านั้นน่ะแกมมามอนจะมีการถูกเปิดเผยตัวกูลุสแกมมามอนแบบลางๆ โดยการโจมตีด้วยโครโนเบรเกอร์ของคล็อกมอนครับ ซึ่งฮีโร่กับแกมมามอนเนี่ยเคยเจอคล็อกมอนประมาณ สอง ครั้งนะครับ แล้วทีนี้ไอ้ท่าโครโนเบรเกอร์เนี่ยมันทำให้เหมือนกับดึงกาลเวลาของคนที่โดนท่านี้เข้าไปเนี่ยกลายมาเป็นอาหารกลายมาเป็นสิ่งสะสมให้กับตัวคล็อกมอนได้ ซึ่งคล็อกมอนใช้ตั้งแต่ตอนแรกใส่แกมมามอนปุ๊บก็งงเลยว่าเหมือนกับว่าช่วงเวลาอนาคตของแกมมามอนเนี่ยมันมีดิจิมอนที่เป็นมืดดำอะไรพวกนี้ปรากฏขึ้นมาเป็นอนาคตของมันด้วย หรือการได้เจอกับคล็อกมอนครั้งที่สองนะครับคล็อกมอนก็ใช้ท่าไม้ตายนี้เป็นทรงเดิมเลยครับผมทำให้แกมมามอนเนี่ยมีภาพเงาของกูลุสแกมมามอนปรากฏขึ้นมาครับเล่นเอาซะคล็อกมอนหลอนกันไปเลยเนาะแต่ว่าตอนที่ สิบสาม นี่แหละครับสะเทือนใจสำหรับคนดูด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นดิจิมอนฝั่งของพระเอกที่มีการตายลงไปครับซึ่งคนที่ตายไปนั่นก็คือโบโคมอนและคนร้ายก็คือซิลดรามอนครับซึ่งซิลดรามอนนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่บอกเลยว่าโหดเหี้ยมมากๆนะเขามีการสังหารดิจิมอนให้เราดูเนี่ยประมาณสัก ห้าหก ตัวได้มั้งเออซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าไม่นับตอน สิบสาม ที่เราเห็นกันนะครับมันฆ่าไปแล้วเนี่ยเก้าร้อยกว่าตัวครับผมแล้วมาบรรจบในของตอน สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ตัวนั่นเองครับซึ่งการฆ่าไม่เลือกด้ามแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆและตัวที่ หนึ่งพัน ที่ซิลดรามอนสังหารไปอะครับตอนแรกเนี่ยจะเป็นแกมมามอนเนาะแต่ว่าศาสตราจารย์โบโคมอนเขามีการกระโดดมาบังการโจมตีของซิลดรามอนให้ก่อนครับแล้วโบโคมอนพอตายไปเสร็จปุ๊บก็สลายไปนะครับผมพอสลายไปเสร็จปุ๊บแกมมามอนที่รู้สึกเจ็บปวดกับการจากไปของศาสตราจารย์โบโคมอนที่ศาสตราจารย์โบโคมอนเคยดีกับแกมมามอนมากเลยให้ช็อกโกแลตให้ขนมอะไรพวกนี้กินตลอดเวลาเลยแล้วต้องมาตายแบบนี้ทำให้แกมมามอนเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา วิวัฒนาการกลายเป็นกูรุสแกมมามอนครับซึ่งกูรุสแกมมามอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าพอเราได้เห็นเขาวิวัฒนาการครั้งแรกนะเขาเป็นดิจิมอนที่มีสติสัมปชัญญะนะครับถ้าไม่งั้นทุกคนลองไปไล่ดูได้เลยนะครับของภาคเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบสเกลเกรมอนเมกิดรามอนอะไรพวกนี้คือการวิวัฒนาการที่ผิดพลาดแบบนั้นนะครับมันจะไม่มีการพูดสื่อสารอะไรเลยนะก็คือเกิดมาด้วยความบ้าคลั่งแล้วก็ไล่จะสังหารศัตรูอย่างเดียวเลยแต่ว่ากูรุสแกมมามอนเนี่ยมันมีพลังมันมีความโหดเหี้ยมมันมีความชั่วร้ายอยู่เออแต่ในทางกลับกันมันสามารถพูดสื่อสารอะไรพวกนี้กับฝั่งพระเอกได้ด้วยครับซึ่งพอกูรุสแกมมามอนปรากฏตัวขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เข้าไปจับตัวซิลดรามอนได้เลยนะซึ่งอังโกลามอนยังงงเลยว่าโอ้โหขนาดแบบพวกเราหาตัวซิลดรามอนมาตั้งนานมันโจมตีมาจากทางไหนไม่มีใครรู้อย่างเงี้ยกูรุสแกมมามอนสามารถจัดการไปจับตัวเจ้าซิลดรามอนมาง่ายดายขนาดนี้เชียวหรืออ่าพอจับตัวได้เสร็จปุ๊บเราจะเห็นความตรงไปตรงมาของกูรุสแกมมามอนอย่างหนึ่งนะครับคือถามซิลดรามอนว่าได้รับคำสั่งมาเหรอถึงได้มาฆ่าพวกดิจิมอนไม่เลือกหน้าแบบเนี้ยแล้วไปไปมาได้ข้อสรุปว่าฆ่าไม่เลือกหน้าแล้วกูรุสแกมมามอนก็บอกว่าโอเคงั้นก็รับการลงทัณฑ์จากฉันไปก็แล้วกันนะแล้วกูรุสแกมมามอนก็ใช้ท่า Dead End Skewer โจมตีเข้าไปเรียบร้อยครับผมซิลดรามอนก็ถูกกำจัดไปนะซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกของกูรุสแกมมามอนมันจะเริ่มมีข้อสังเกตบางอย่างจากทางทีมพระเอกนะครับคือข้อสังเกตของทางทีมพระเอกเนี่ยเขาจะมีการนับว่าเฮ้ยแกมมามอนเนี่ยเขาวิวัฒนาการได้หลายร่างนะเราลองมานับดูซิเป็นอะไรได้บ้างซึ่งฮีโร่เนี่ยก็นับกูรุสแกมมามอนเข้ามาพูดคุยกับลูริกับคิโอชิโร่ด้วยครับปรากฏว่าสองคนนั้นบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูรุสแกมมามอนขอไม่นับได้ไหม <laughs> มันเป็นร่างวิวัฒนาการที่แบบว่าชั่วร้ายควบคุมไม่ได้อันนั้นก็ไม่ใช่แกมมามอนซะด้วยนะเออก็จะมีการพูดคุยในมุมนี้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมในส่วนของแกมมามอนที่วิวัฒนาการเป็นกูรุสแกมมามอนเหมือนกับว่าทุกตอนที่มีการจบลงไปครับจะมีดิจิมอนสีดำบางตัวปรากฏตัวขึ้นมาอย่างตอนที่ซิลดามอนตายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นอากูมอนสีดำที่ปรากฏตัวขึ้นมาแวบๆนะทีนี้นะครับผมตอนต่อมาที่กูรุสแกมมามอนมีการปรากฏตัวขึ้นมาเลยนั่นก็คือตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับตอนที่ ยี่สิบเอ็ดศัตรูที่กูรุสแกมมามอนได้เผชิญหน้านะครับนั่นก็คืออาร์เคนิมอนครับผมซึ่งอาร์เคนิมอนเนี่ยเนียนว่าเป็นเพื่อนของแม่ฮีโร่นะแล้วก็มาแบบเชิญชวนพวกฮีโร่ไปยัง shopping mall แห่งหนึ่งครับผมและสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันก็มีพวกใยแมงมุมมากมายนะครับแล้วคุณโซเนียที่ปลอมมาเป็นเพื่อนแม่ของฮีโร่เขาก็มีการเปิดเผยตัวขึ้นมาพร้อมกับพูดถึงการวิจัยที่เขาได้มีการทำไว้นะครับว่าการกินสมองของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเขาได้มีการวิวัฒนาการมากยิ่งขึ้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นฉลาดมากยิ่งขึ้นซึ่งไม่นับว่าของมนุษย์หรือของดิจิมอนก็ได้นะครับเอาแค่นี้มันบอกว่าขอแค่กินของคนที่มีศักยภาพเงี้ยเขาก็สามารถที่จะแข็งแกร่งขึ้นมีความรู้องค์ความรู้อะไรพวกนี้มากยิ่งขึ้นได้ซึ่งไปไปมาๆแล้วได้สัมผัสว่าแกมมามอนเป็นดิจิมอนที่ดูแล้วมีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงเป็นสมองของดิจิมอนที่ดูมีสมรรถภาพแบบนี้แล้วแล้วก็ตัวอาร์เคนิมอนก็เลยอยากจะกินแกมมามอนนะครับแต่ในขณะที่อยากกินแกมมามอนปุ๊บเนี่ยแกมมามอนที่ถูกไล่ต้อนอย่างจนมุมแล้วเขาก็ได้วิวัฒนาการกลายเป็นกูรุสแกมมามอนครับซึ่งการวิวัฒนาการครั้งนั้นนะครับก็กูรุสแกมมามอนก็ใจดีใจดีนะครับบอกอาร์เคนิมอนว่าอยากกินนักใช่ไหมงั้นก็กินเข้าไปเลยซึ่งกูรุสแกมมามอนก็เอามือยัดเข้าไปในปากของอาร์เคนิมอนครับผมแล้วก็ใช้ท่าเดสเดลมานาโจมตีเข้าไปในปากครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการยัดความร้อนเข้าไปสู่ร่างกายโดยตรงครับผมถ้าอยากกินนักก็ให้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าจบเกมไปนะครับผมอัลเคนิมอนก็ตายไปด้วยง่ายๆแบบนี้เลยนะซึ่งการปรากฏตัวของกูรุสแกมมามอนครั้งนี้พอกำจัดอัลเคนิมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้เหมือนเป็นการเจอครั้งที่สองของฮีโร่นะฮีโร่ก็เลยเดินเข้าไปใกล้กูรุสแกมมามอนกูรุสแกมมามอนก็บอกกับฮีโร่ว่าอย่าเข้ามาใกล้มันยังไม่ถึงเวลาตอนนั้นอ่าพอเตือนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็งงเลยว่ายังไม่ถึงเวลานั้นมันยังไม่ถึงเวลาไหนกันวะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งพอการวิวัฒนาการครั้งนี้ของกูรุสแกมมามอนได้จบลงไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นภาพดิจิมอนสีดำอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Black Gargomon นั่นเองครับซึ่งที่จริงดิจิมอนสีดำนี้บอกก่อนได้นะครับว่ามันเป็นดิจิมอนที่เหมือนกับมาสังเกตการตัวของกูรุสแกมมามอนที่เป็นดิจิมอนที่ส่งสารสีดำไปทั่ว Digital World ได้นั่นเองครับเออไม่ได้มีบทบาทจะมาต่อสู้หรือจะมาพูดคุยอะไรแต่อย่างใดนะและต่อมาก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งที่สามของกูรุสแกมมามอนคือมาตอนที่ สี่สิบสอง เลยนั่นเองครับทิ้งระยะเวลาพอสมควรนะซึ่งตอนที่ปรากฏตัวครั้งนี้นะครับศัตรูที่ต้องต่อสู้ก็คือโอโบโรมอนครับผมโอโบโรมอนเนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับตอนนี้นะใครดูก็น่าจะมีหวาดเสียวกันบ้างคือมันเป็นดิจิมอนที่มีหลากสีนะครับผมสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอะไรพวกนี้มันเหมือนเล่นเกมกันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะตัดสินเป็น leader นะซึ่งใครที่จะเป็น leader ได้นั้นก็ต้องมีศักยภาพในการล่าได้เป็นอย่างดีอะไรก็ว่ากันไปซึ่งวิธีการล่าของพวกมันนะครับมันจะต้องล่าพลังงานที่มาจากตัวมนุษย์ที่เป็นสีเดียวกับของตัวโอโบโรมอนอย่างของโอโบโรมอนสีน้ำเงินก็ต้องเอาพลังงานมนุษย์สีน้ำเงินมาของสีแดงก็เอาพลังงานสีแดงมานะครับซึ่งการล่าของพวกมันนี้นะครับก็คือมันจะเสียบมนุษย์ไปมนุษย์ที่โดนโอโบโรมอนโจมตีด้วยลักษณะนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในมิติของมันครับและเมื่อในช่วงสุดท้ายอะครับที่โอโบโรมอนตัวสีแดงสามารถทำแต้มได้มากที่สุดหรือไงนี่แหละมันก็ได้พลังงานของมนุษย์ทั้งหมดกลายมาเป็นเหมือนผ้าพันคอให้กับตัวมันครับและคนที่โดนเข้าไปก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับมีฮีโร่ด้วยพอฮีโร่โดนจับตัวเข้าไปแบบนี้ปุ๊บแกมมามอนก็ของขึ้นครับเอาฮีโร่คืนมาเอาฮีโร่คืนมาการวิวัฒนาการสายมืดก็มาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับผมซึ่งก็กลายเป็นกูรุสแกมมามอนหลังจากนั้นก็พุ่งเข้าไปจัดการกับเจ้าตัวที่เพิ่งกลายเป็น leader ได้ซึ่งการที่พวกโอโบโรมอนมันมาแข่งกันเป็น leader เองอย่างเงี้ยมันก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นเหมือนแบบว่าราชาเป็นเจ้าอะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะได้รับการยอมรับจากโอโบโรมอนสีอื่นด้วยซึ่งไอตัวสีแดงที่เป็น leader ก็ถูกกูรุสแกมมามอนกำจัดไปส่วนอีกสี่ตัวที่เหลือเนี่ยไม่ตายแต่ว่าโดนกูรุสแกมมามอนชิงพลังงานสีจากพวกมันมาครับซึ่งการปรากฏตัวในตอนที่ สี่สิบสอง นี้นะครับกูรุสแกมมามอนก็จะมีปริศนาทิ้งไว้ให้เราอีกอย่างหนึ่งนะนั่นก็คือการที่มาพูดกับฮีโร่ว่าอย่าถูกพวกมันจับตัวได้ง่ายแบบนั้นสิก็หมายความว่าดูทรงแล้วจะมีความเป็นห่วงกับฮีโร่ใช่ไหมนี่นะครับผมแล้วระหว่างที่มีการพูดคุยกันนะครับก็กลับคืนเป็นแกมมามอนซะงงๆเลยนะนอกจากนั้นแล้วนะครับกูรุสแกมมามอนก็จะมีการเรียกฮีโร่ว่าเป็นลูกพี่ซะด้วยครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยแกมมามอนเขาเหมือนจะถูกเซตมาให้เป็นน้องชายของฮีโร่นะครับอันนี้คุณพ่อเขาบอกมานะครับว่าจากนี้ไปแกมมามอนคือน้องชายของลูกนะอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วทีนี้พอมาเป็นกูรุสแกมมามอนก็เลยเรียกว่าลูกพี่ไปซะอย่างนั้นเลยนะเอออันนี้ก็เป็นสายสัมพันธ์แปลกๆระหว่างพระเอกกับดิจิมอนสายมืดของพระเอกนั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วสำหรับตอนนี้ดิจิมอนสีดำที่มีการมาเฝ้าสังเกตการก็จะเป็น Black Groundmon นั่นเองครับและไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะครับโอโบโรมอนเนี่ยมันมีการมาสังเกตการว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ดิจิมอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อกี้ มันคือราชันแห่งนิลกาลหรือก็คือราชันแห่งความดำมืดหรือเปล่านะเออซึ่งหมายความว่าตัวโอโบโรมอนเนี่ยเหมือนจะเคยเห็นกูรุสแกมมามอนมาก่อนที่ Digital World หรือเปล่าแล้วก็พอเห็นว่าตัวเนี้ยมันคุ้นๆหน้าคุ้นๆตาก็มีการพูดคุยกันด้วยประการฉะนี้ครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการเฉลยอะไรมากนะครับจะมีการขยับสายสัมพันธ์ของฮีโร่กับกูรุสแกมมามอนมาอีกทีนึงเลยก็ตอนที่ ห้าสิบเก้า นะครับซึ่งตรงนี้เบรกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอยากพูดถึง step ก่อนหน้านี้ว่านอกจากกูรุสแกมมามอนจะมีการปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะการวิวัฒนาการตรงๆแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับโอโบโรมอนเนาะที่ว่าพอมีการต่อสู้กับแกมมามอนมันจะมีดิจิมอนบางตัวสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ในตัวของแกมมามอนหรือบางครั้งไม่ต้องแบบสัมผัสก็ได้แต่ว่าเกือบมีกูรุสแกมมามอนวิวัฒนาการมาแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวของแกมมามอนเองก็สามารถที่จะยับยั้งตัวนั้นไว้ได้ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนต่อสู้กับแวมเดมอนเนาะเออตอนแรกเนี่ยมีตาดำๆและเราก็คิดว่าไม่นะกูรุสแกมมามอนจะมาปะทะกับแวมเดมอนหรือนี่แต่ไม่ครับผมตอนนั้นก็คือตัวของเบเทลแกมมามอนสามารถสะกดพลังไว้ได้แล้วก็วิวัฒนาการอย่างถูกต้องกลายเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์นั่นเองครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ได้เจอกับลิลิสมอนนะครับลิลิสมอนก็จะสังเกตได้นะครับว่าภายในตัวแกมมามอนเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ต้านทานพลังของลิลิสมอนไว้ได้ลิลิสมอนเองก็เลยอยากจะชวนตัวที่อยู่ภายในของแกมมามอนเนี่ยมาเป็นพวกกันนะครับมาร่วมทีมกันเพื่อสร้างโลกไปด้วยกันโดยที่ว่าตอนแรกแกมมามอนก็ไม่เอานะครับลิลิสมอนก็พูดเลยว่าฉันไม่ได้ชวนเธอนะฉันชวนอีกตัวตนที่อยู่ในร่างกายของเธอต่างหากล่ะเออก็ให้เห็นว่าตัวของกูรุสแกมมามอนเนี่ยมันจะมีบทบาทแทรกๆแบบนี้อยู่ตลอดเวลาให้เราเห็นเลยครับแต่ทีนี้ถ้ากลับมาอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ได้วิวัฒนาการตรงๆให้เราเห็นเลยนั่นก็คือตอนที่ ห้าสิบเก้า ที่มีศัตรูเป็นโทโนซามาเกโคมอนครับซึ่งตอนตอนนั้นเนี่ยคนซวยคือรุ่นพี่คิโยชิโร่ครับโดยที่ว่ามันมีดิจิมอนที่เป็นโฮโลแกรม Ghost อย่างโทโนซามาเกโคมอนเนี่ยมาต่อสู้กับพวกพระเอกนะครับโดยที่ว่าการอาละวาดครั้งนั้นโทโนซามาเกโคมอนต้องการท่านจิระยะที่เป็นเหมือนเจ้านายนะฮะขี่กบอะไรแบบนี้นะครับและทีนี้ตัวของรุ่นพี่คิโยชิโร่ก็โดนไอ้กบเนี่ยดูดเข้าไปนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวโทโนซามาเกโคมอนมันดูดทุกคนที่คาดว่าน่าจะเป็นท่านจิระยะได้หมดเลยและทีนี้ภายในร่างกายของโทโนซามาเกโคมอนมีแบบมนุษย์มากมายก่ายกองนะครับโดยระหว่างนั้นนะครับทุกคนก็ต้องไปช่วยรุ่นพี่คิโยชิโร่ใช่ไหมแล้วทีนี้แกมมามอนก็ได้ต่อสู้กับโทโนซามาเกโคมอนในตอนนั้นนะครับเหมือนฮีโร่จะไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายอะไรมากมายนะแต่ว่าตัวแกมมามอนนั่นแหละครับที่ลำบากลำบนมากเลยครับผมแบบต่อสู้ไม่ได้นั่นเองครับทำให้แกมมามอนที่จนมุมนั้นก็วิวัฒนาการกลายเป็นกูรุสแกมมามอนอีกครั้งหนึ่งซึ่งการวิวัฒนาการครั้งนี้เนี่ยมันก็จะมีการพูดสื่อสารมากยิ่งขึ้นนะโดยที่ว่าตัวของกูรุสแกมมอนมีการเปิดเผยจุดประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือเขาต้องการ synchro กับฮีโร่นั่นเองครับซึ่งฮีโร่เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นมนุษย์ที่สามารถมา synchro กับดิจิมอนอย่างตัวแกมมามอนที่เป็นร่างมืดเนี่ยแล้วตัวกูรุสแกมมามอนก็จะได้พลังที่มหาศาลไปนั่นเองครับ ซึ่งคำว่า synchro เนี่ยเหมือนเป็นการรวมร่างรวมพลังกับมนุษย์หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะซึ่งต้องบอกว่าในเนื้อเรื่องแค่เกือบๆจะทำให้เราเห็นครับผมเออมันก็เลยไม่ได้มีภาพเป็นรูปธรรมว่าเฮ้ยการ synchro ที่แท้จริงมันคืออะไรแต่ในตอนนี้ที่แผนของกูรุสแกมมามอนมันเริ่มเปิดเผยแล้วอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าฮิโร่ยอม synchro กับกูรุสแกมมามอนแล้วล่ะก็จะช่วยรุ่นพี่คิโยชิโร่ที่อยู่ในร่างกายของโทโนซามะเกโคมอนกันได้นะซึ่งโทโนซามะเกโคมอนเนี่ยโดนกูรุสแกมมามอนซ้อมล่วงไปแล้วนะครับผมเออแต่ยังไม่ฆ่านะและฮิโร่ที่โดนกูรุสแกมมามอนพูดใส่แบบนั้นนะครับก็บอกว่าฉันน่ะอยากช่วยรุ่นพี่คิโยชิโร่แต่ว่ายังไงก็ตามฉัน synchro กับนายไม่ได้เพราะน่าจะเป็นเรื่องที่ว่าถ้า synchro ไปแล้วไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมล่ะครับฮิโร่เองก็เลยแบบว่ายังยื้อๆไว้นั่นเองครับผมโดยระหว่างนั้นเนี่ยกูรุสแกมมามอนก็เลยหันไปหาทางโทโนซามะเกโคมอนและน่าจะเตรียมปิดชีพแล้วล่ะครับแต่ว่ามันมีดิจิมอนเดิมทีเป็นลูกน้องนะนั่นก็คือเกโคมอนครับผมก็มาร้องขอชีวิตพร้อมกับใช้ท่าไม้ตายของตัวเองในการที่จะปลดมนุษย์ที่ถูกโทโนซามะเกโคมอนดูดกลืนเข้าไปครับแล้วพอถูกปลดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยกูรุสแกมมามอนมันก็ไปมีมนุษย์ที่อยู่ในร่างกายของโทโนซามะเกโคมอนไว้ต่อรองกับฮีโร่แล้วใช่ไหมครับก็จะหันไปกำจัดเกโคมอนนะซึ่งฮีโร่เองก็มาขวางไว้นะครับแล้วกูรุสแกมมามอนก็ยังมีท่าทีใจเย็นนะครับบอกว่าเดี๋ยวเวลามันก็มาถึงเองแหละแล้วก็กลับคืนร่างเดิมกลายเป็นแกมมามอนนั่นเองครับและการมาสุดเด็ดอีกครั้งหนึ่งของกูรุสแกมมามอนเลยก็คือจะอยู่ในช่วงของตอนที่ หกสิบห้า หกสิบหก นะครับอันนี้เราจะพูดถึงกูรุสแกมมามอนอย่างเดียวก่อนนะโดยคู่ต่อสู้ที่กูรุสแกมมามอนมีการปรากฏตัวขึ้นมาตรงนี้นั่นก็คือดิจิมอนตัวแรกราฟเฟซิมอนดิจิมอนตัวที่สองบลูมลอดมอนราฟเฟซิมอนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับกูรุสแกมมามอนแค่มีการมาพูดสื่อสารกับซีริอุสมอนณตอนนั้นครับผมว่าถ้าเกิดว่ายอมยกร่างให้แล้วก็เดี๋ยวฉันจะช่วยลูกพี่แล้วก็ทุกคนที่ถูกราฟเฟซิมอนดูดกลืนเข้าไปนะซึ่งตัวของซีริอุสมอนตอนแรกก็งงว่าเสียงที่อยู่ภายในนี้มันคืออะไรแต่ว่าระหว่างที่มีการสับสนอยู่นั้นนะครับราฟเฟซิมอนก็ได้ดูดกลืนซีริอุสมอนเข้าไปและทีนี้การดูดกลืนในขณะที่ตัวของกูรุสแกมมามอนมีการเปล่งพลังออร่าออกมาตอนนั้นนะครับทำให้เหมือนกับกินของผิดสำแดงไปกินยาพิษเข้าไปราฟเฟซิมอนก็ได้รับความเสียหายทางร่างกายไปด้วยบวกกับการที่ว่าตัวเองชิงพลังงานชีวิตของสิ่งมีชีวิตหลายตนมาแล้วสูญเสียไปแบบกระทันหันแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ราฟเฟซิมอนต้องสลายไปนั่นเองครับอันนี้คือมาแค่เงาอีกแล้วนะแต่ว่าในรอบการต่อสู้กับรูมลอดมอนนะครับตอนนั้นก็คือตัวของกูรุสแกมมามอนก็ยึดร่างของฝั่งแกมมามอนได้นะครับแกมมามอนเรียกว่าเป็นฝั่งดีก็ได้นะยึดร่างมาได้เสร็จปุ๊บก็ออกมาต่อสู้กับรูมลอดมอนนอกจากนั้นแล้วนะครับตอนนี้เขาไม่ง้อการ synchro กับฮีโร่แล้วแต่ว่าเขามีพลังมากพอที่จะทำให้วิวัฒนาการกลายเป็นเลกูรุสมอนได้ครับซึ่งเลกูรุสมอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้พูดถึงการต่อสู้บทบาทของเขาอีกทีนึงกันละกันแต่ว่าให้เห็นว่าตอนนี้กูรุสแกมมามอนเขามีพลังมากพอที่จะกลายเป็นร่างสมบูรณ์ของเขาได้และทีนี้ด้วยการกลายเป็นเลกูรุสมอนฮีโร่มีการพูดต่อรองไว้นิดนึงว่า synchro ก็ได้นะเพื่อที่จะช่วยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นนะรู้สึกว่าแกมมามอนน่าจะสลายหายไปแล้วกับการที่ว่าตัวของกูรุสแกมมามอนมีการปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองครับซึ่งสุดท้ายนี้ก็เป็นแผนของฮีโร่นั่นเองครับผมเพื่อที่จะเอาตัวแกมมามอนที่ ยังพอมีสติสัมปชัญญะหลับไหลอยู่ในตัวของกูรุสแกมมามอนเนี่ยกลับขึ้นมานั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวในช่วงสุดท้ายของการต่อสู้และทีนี้ช่วงสุดท้ายจริงๆก็จะมีการกลับคืนร่างเป็นกูรุสแกมมามอนเล็กน้อยแล้วก็ได้คุยกับตัวแกมมามอนตัวน้อยนะครับว่าพวกเราก็เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในร่างเดียวกันนะไม่เห็นต้องมาทำร้ายกันเลยอะไรอย่างนั้นไปนะครับเออก็ถือว่าเป็นการจบบทบาทของกูรุสแกมมามอนที่สุดท้ายกลายมาเป็นหนึ่งเดียวกับตัวแกมมามอนตามที่ควรจะเป็นนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการปรากฏตัวของกูรุสแกมมามอนที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันนะเท่าที่ผมคัดได้เนี่ยก็ประมาณห้าเหตุการณ์หลักๆนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกบางเหตุการณ์ที่ปรากฏตัวขึ้นมาแวบๆมาเป็นเงาอะไรแบบนี้ที่ผมไม่ได้หยิบยกมาพูดคุยโดยละเอียดเพราะมันเยอะจริงๆนะครับผมก็ไปไล่ดูกันได้แต่ถ้าใครอยากเห็นกูรุสแกมมามอนแบบเต็มๆสู้กันแบบดุเดือดเลยก็ห้าตอนที่ผมเล่าให้ฟังก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปหากันดูได้หรือถ้าเกิดว่าใครที่ดูมาแล้วมีประเด็นตรงไหนอยากจะมาพูดคุยชอบเหตุการณ์การปรากฏตัวครั้งไหนของกูรุสแกมมามอนมากที่สุดก็มาคอมเมนต์แชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันได้นะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ